เอาเนี่ย เรายังไม่คิดว่าเมลหน่อย ถึงเวลา
อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับพระอำพร ฐิตธัมโม นะครับพระผู้ซึ่งได้มรณภาพลงในครั้งนี้ ลำดับต่อไปคณะสงฆ์จะประกอบพิธีสวดมาติกาบังสุกุลเป็นลำดับต่อไป ลัมมาจะโลกาธิปติสหัมปติกัตอัญชลีอธิวรังอายาจทะสันติทัสสทาปรจักขชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะ
สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะธัมมา อัปปยาวิปากาธัมมาวิปาสังกิเลสิกาธัมมาอสังกิเลสสัง สิกาธัมมาสวิตากัสวิจาราธัมมาอวิมาอุเบกขาสหกตาธัมมาทัสสะเนนะปหาตาวนายปหาตาภาธัมมา กาธัมมาภาวนาย เนวทัสสะเนนะนะภาวนายปหา ตัมมาเนวเสขานาเส ขาธัมมาปะเรตา อัปปมานาธัมมาปะเรตัมมานาธัมมา อัปปมานาลัมมานาธัมมาปะเรตาธัมมาเน สัตตานิยตยตาธัมมาอนิยตาธัมมามาคาลัมมานาธัมมามาตาธัมมาปัจจุปั นาธัมมาอเตตาลัมมนาธัมมาอเหตาลัมมนาธัมมาอาจัตตปะเหตาลัม
ปัจจโย
อาลัมมนาปัจจโยอธิปติปัจจหาชาตปัจจโยปัญญาตปัจจโยอาเสวนาปัจจ
สภาองค์การบริหารส่วนตำบลวังลึกจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านที่สองขอเรียนเชิญนายช่างธีรธรสิริพฤกษ์ ท่านที่สามขอเรียนเชิญนายช่างสมคิดแต้รำพัว ท่านที่สี่ขอเรียนเชิญคุณสุทัศน์สุนทรวิภาค ท่านที่ห้าขอเรียนเชิญคุณประสงค์จำเริญ ท่านที่หกขอเรียนเชิญคุณสมควรสอดศรี ท่านที่เจ็ดขอเรียนเชิญผู้ช่วยเดชห้วยหงทอง ท่านที่8ขอเรียนเชิญผู้ช่วยเอกพันธ์จำเริญผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่8ตำบลตะพลวงและท่านที่9ขอเรียนเชิญคุณสมพงษ์บุญชื่นขอเรียนเชิญทั้ง9ท่านครับ พระคุณเจ้าและสามเณรนะครับ และท่านแรกขอเรียนเชิญ คุณณเตียงปั้นไว ท่านที่สองขอเรียนเชิญคุณ ทิติธนาบุญชื่น ท่านที่สามขอเรียนเชิญคุณสายใจสิงหา ท่านที่สี่ขอเรียนเชิญคุณยุพินบุญชื่น ท่านที่ห้าขอเรียนเชิญคุณสารพีจำเริญ ท่านที่หก ขอเรียนเชิญคุณธีระออนจางสดี ท่านที่เจ็ดขอเรียนเชิญคุณสำเนียงเข็มเพชร ท่านที่แปดขอเรียนเชิญคุณมะลิบุญชื่น ท่านที่เก้าขอเรียนเชิญคุณทิพวรรณโสคุมานะครับ และเรียนเชิญคณะญาติหนึ่งท่านนะครับเข้าถวายดอกไม้จตุปัจจัยในสามเณรนะครับ เจ้าวาดวัดมุตรสนะครับ
เอวะเมวะอิโตทินังเป
อ๋อก็เตรียมไปนู้นแล้ว
ตานังอุปกาปติ
6 ชุดแล้วพอ
อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนนโสยถามณิโชติระโส
มาจาก
ยะ
พิมพ์ครับ
ถา สุขี ทีฆา
ไม่มีพระครูอะไรไม่มี
ส เน จังวุ
ชื่อตามนี้เลย
ธาป
ตามป้ายเลย
จายโนวันโน สุขัง พลังอาคาสิเม อาคา วายังวัญญาปริเทวนานาตังเอตานามังทายะเอวังเอทันติยาตายโย ตุลาลาภ
นั่นแหละเขียนไว้6 แล้วพอแล้ว
ลัง จะภิกขุ นามานุป
ไอ้พ่อโป๊มาป่ะ
ตินาปสุตังพนังปกันติ
ฮะ
ภวะโต สัพพมังคลังลังขันตุสัพพเทวลังลังขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวะ
ไม่ได้มา ครับที่จบลงไป ก็เป็นการประกอบพิธีสงฆ์และศาสนา ในการแสดงพระธรรมเทศนาพร้อมทั้งพระคุณเจ้าได้สวดมาติกาบังสุกุล และอนุโมทนาให้พรนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับลำดับต่อไป นะก็จะประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุลนะครับหน้าเครื่องตั้งหีบ มอบเงินนะครับเพื่อเป็นสาธารณกุศล นะครับให้กับองค์กรพระพุทธศาสนา นะก็คือวัดม่วงตารศนะครับจำนวน2รายการนะครับและสถานพยาบาลนะครับก็คือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลและบ้านม่วงตารศนะครับตามลำดับ นะครั้งนี้ ในนามพระเจ้าภาพก็ขอกราบขอบพระคุณ นะด้วยความเมตตาหลวงพ่อเป็นอย่างสูงพร้อมทั้งได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อพระครูโกวิทสุตศาสตร์เจ้าวาดวัดม่วงตารศ ให้ความเมตตาเป็นองค์ประธานในการแสดงพระธรรมเทศนา ได้ความเมตตาเป็นองค์ประธานพิธีทุกท่าน ที่ท่านได้เกียรติเดินทางมาร่วมพิธีฌาปนกิจประชุมเพลิงศพ พระอำพร ฐิตธัมโม อายุ 64 ปี 18 พรรษาณเมรุวัดม่วงตารศในวันนี้ ลำดับต่อไปเจ้าภาพขอเรียนเชิญ ผู้แทนท่านผู้มีเกียรติรองประธานพิธี ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลตามลำดับดังมีในนามดังต่อไปนี้ ขอกราบนิมนต์พระติรวัฒโนวัดนางพิมพ์จังหวัดสุพรรณบุรีให้ความเมตตาพิจารณาภาพบังสุกุลนิมนต์ครับ ขอกราบนิมนต์พระภิกษุรูปที่สองให้ความเมตตาพิจารณาภาพบังสุกุล ขอกราบนิมนต์พระสมุทวันจิระวังโส ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดธรรมยเท้าให้ความเมตตาพิจารณาภาพ ลำดับต่อไปเจ้าภาพขอเรียนเชิญท่านผอ.สุพรมนทาสุวรรณ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านม่วงตารศตำบลทับหลวงให้หลวงพ่อพระสัมพันธ์กันตปัญโย เจ้าวาดวัดท่าประชาสรรค์จังหวัดสุพรรณบุรีรองประธานสงฆ์ให้ความเมตตาพิจารณาภาพบังสุกุลกราบนิมนต์หลวงพ่อด้วยความเคารพครับ ในนามคณะเจ้าภาพมอบเงินนะครับเพื่อในการสร้างโบสถ์หลังใหม่เป็นจำนวนเงิน 10,000 บาท นะครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ปราโมทห้วยหงทองผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 8 ตำบลทับหลวงนะครับเป็นผู้แทนในการเข้ารับมอบขอเรียนเชิญครับ ทิตธรรมโม นิมนต์ครับ ได้อยู่ณพิธีแห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วจะได้ประกอบพิธีฌาปนกิจประชุมเพลิงศพพระอำพร ฐิ ตธัมโมเองบานตระการตา ดินและฟ้าสาธุการนิพพานเทิน ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านนายกจรูญดานสมนายกองค์การ ขอกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูโกวิทสุตสารเจ้าวาดวัดม่วงตารศ ให้ความเมตตาพิจารณาพระไตรมหาบังสุกุลพระเป็นองค์ประธานพิธีประชุมเพลิงไฟสงฆ์กราบนิมนต์หลวงพ่อด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ในนามเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของหลวงพ่อพระครูโกวิทสุตสารเจ้าวาดวัดพุทธรสเป็นอย่างสูงครับพร้อมทั้งขอขอบคุณท่านนายกจรูญดารสมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะกูไว้ในโอกาสนี้ครับ ในโอกาสนี้นิมนต์นะครับคณะสงฆ์นะครับได้เข้าร่วมพิธีประชุมเพลิง นะครับหลังจากที่คณะสงฆ์เข้าวางดอกไม้จันทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับได้เข้าร่วมวางดอกไม้จันทร์นะครับท่านเข้าขวามือนะครับท่านเดินเข้าด้านขวามือนะครับและเวียนวนด้านซ้ายมือนะครับเพื่อรับของที่ระลึกรับคำขอบคุณจากทางคณะเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่งในนามคณะเจ้าภาพขอขอบคุณ ดอกไม้จันทร์เข้าไปดิ ในนามเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของหลวงพ่อพระครูโกวิทสุตสารเจ้าวาดวัดพุทธรสเป็นอย่างสูงครับพร้อมทั้งขอขอบคุณท่านนายกจรูญดารสมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะกูไว้ในโอกาสนี้ครับ ในโอกาสนี้นิมนต์นะครับคณะสงฆ์นะครับได้เข้าร่วมพิธีประชุมเพลิง นะครับหลังจากที่คณะสงฆ์เข้าวางดอกไม้จันทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับได้เข้าร่วมวางดอกไม้จันทร์นะครับ ท่านเข้าขวามือนะครับท่านเดินเข้าด้านขวามือนะครับและเวียนวนด้านซ้ายมือนะครับเพื่อรับของที่ระลึกรับคำขอบคุณจากทางคณะเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่งในนามคณะเจ้าภาพขอขอบคุณ ท่านผู้เกียรติที่เดินทางมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เดี๋ยวเสร็จพิธีแล้วก่อนกลับ ก็เชิญพบหลวงพ่อที่กุฏินะครับ
มาจากสิงห์บุรีอ่ะสิงห์บุรีด้วย ให้ไปห้าอาจารย์ด้วยของที่ระลึก
ครับคณะญาติที่มาจากสุพรรณบุรีและสิงห์บุรีนะครับ เสร็จพิธีแล้ว ก่อนกลับ ก็พบหลวงพ่อเจ้าวาดวัดโพธิ์ตะที่กุฏินะครับ หลวงพ่อมีของที่ระลึกจะมอบให้นะครับ
ขันโธ
วัดคนละปี๊บ
สัง ขาราขันโธ วิญญาณ ขันโธ ตัตถกตโม รูป ขันโธ ยังกินจิรูปังอเตตานาคตายันตุเร วาสันติเก วาตเทกัสสะอภิสัญโยหิตวะอภิสัง สังฆโห อสังฆโหสังฆหิเตนะอสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังสัมปโยโค วิปโยโคสัมปยุตเตนะวิปโยตังวิปยุสังฆหิตัง สัพพยัติโย ขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติปุคคลปัญญาติกิตตาวตาปุคคลานังปุคคลปัญญาติสมยวิมุตโตอสมยวิมุตโต ปุปะธัมโมอปุปะธัมโมปริหานธรรมโมอปริหานธรรมโมเจตนาภโค อนุรักขนาภโค ปุถุชโน โคตภูปโยปะระโตอภโยปะระโตภะ ภาคมโนอภะภาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกปะเลติโต อะระหะอะระหันตายปฏิปันโน เหตุปัจจโย อารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโย อัญญมัญญปัจจโยเนสยปัจจโยอุปเนสยโยปัจจาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปั จโย อาหารปัจจโย อินทรียปัจจโย ฌานปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโย วิปยุตตปัจจโย อัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโย วิคตปัจจโย อวิคตปัจจโย
เชิญเลยครับ เชิญญาติที่อยู่ด้านนอกนะครับ เชิญด้านใน
มีน้องใช่ไหม
มากไป
อาจารย์เนี่ย
ช่วยดูแลที่อยู่อาศัย
น้องทั้งนั้นเลยน้องไม่ใช่พี่หลวงพ่อเข้าเป็นแม่คนโต
ที่อุปการะงานนี้จนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
แล้วก็ไปคนโน้น
ใครเป็นน้องยกมือขึ้น
แล้วก็ไปฉัน
อาจารย์จะได้รู้
หนึ่งสอง ผู้หญิงคนละ
อีกคนหนึ่งเห็นไหมอีกคนหนึ่ง อ๋ออีกคนหนึ่ง
ปัญจ ข้าพเจ้า ขอลาสิกขา ตติยมปิ ภิกขัง ปัญจขัง ข้าพเจ้า ขอลาสิกขา กราบ
ใกล้ๆที่ลูก
เปลี่ยนผ้านะ